งานห้องน้ำห้องนี้นะครับในตัว อ่างล้างหน้านี้ก่อนเลยนะครับ ไล่ไปอ่างล้างหน้าก่อน รู้สึกเหมือนมันไหลเบาอะครับ ถ้าเทียบกับอีกหนึ่งห้องนะครับ อีกหนึ่งห้องตรงนี้ผมทำการแก้ไขแล้วนะครับ อีกห้องหนึ่งนะครับ บ้านหลังเดียวกันห้องน้ำเดียวกัน เข้ามีเหมือนกันเนี่ยครับ ตรงนี้ผมทำการแก้ไขแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ย ตรงนี้ค่อนข้างไหลแรงกว่า ของก๊อกเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขของห้องน้ำเมื่อกี้นะครับ ห้องน้ำรวมนะครับ หลักๆนะครับ สาเหตุที่มันไหลเบานะครับ 2-3 สาเหตุเลยนะครับ เราต้องไล่ดูทีละตัว หลักๆบางทีมันเกิดจากสายน้ำดีมันพับนะครับ เวลาช่างใส่เข้าไปสายน้ำดีมันพับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่เห็นนะครับ ก็คือส่วนของ เศษท่อนะครับ เศษท่อที่มันมาตันตรงบริเวณตะแกรงตัวนี้นะครับเนี่ยครับเราใช้ประแจนะครับ หรือ ถ้าเกิดท่าน หมุนออกบ่อยๆนะครับ ท่านสามารถ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ใช้มือหมุนได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านสามารถขันได้ นะครับ หรืออาจจะเป็นคีมล็อกก็ได้ขันออกนะครับ พอตึงมือออกนิดนึงนะครับ เราใช้มือหมุนนะครับ ตัวนี้ จะเห็นเป็นเศษท่อเลยนะครับ หรือเศษวัสดุเนี่ยฮะเห็นไหม ซูมดูเนี่ยเศษแมลงหรือเศษอะไรไม่รู้นะฮะ เบื้องต้นนะครับ เห็นเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ เปิดน้ำออกเนี่ยไหลแรงเลยนะครับเนี่ยครับแรงมาก แต่มันเป็นตะแกรงกรองอย่างนี้นะครับ ฝั่งกรองและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยครับมันเป็นตะแกรงแบบนี้นะครับ เราล้างคอออกเลยนะครับ โอเค ล้างคอออกเลยนะครับ ค่อนข้างเปื้อนนิดนึงนี่ครับ จะเป็นตะแกรงแบบนี้นะครับ โอเคครับนี่ครับ มันจะสะอาดแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ท่านขันเก็บกลับเข้าไปนะครับ ขันเก็บกลับเข้าไป พอตึงมือนะครับ แล้วดูผลลัพธ์นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ท่าน เนี่ยครับ ต่างไหมครับ น้ำจะแรงกว่าเดิมมากนะครับ เนี่ยมันขัน มันเกิดจากตรงนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ท่านใช้ระดับน้ำทาบดูนะครับ ตรงนี้นะครับยังเอียงอยู่นะครับ ผมยังไม่ให้ช่างทำการยิงซิลิโคนยาแนวตัวนี้นะครับ ยังไม่ให้ยิง PU ยาแนวตัวนี้ เพราะว่าตัวเนี้ยอ่างตัวนี้ยังสามารถปรับขึ้นลงได้อยู่นะครับ มัน รู้สึกเหมือนมันเอียงเอียงมาฝั่งนี้นะครับ ระดับน้ำผมจับดูแล้วนะครับผม ทีนี้ในการตรวจ